ไม่เลิกเลยกี้ของผู้เจ้านะ
โอ้ยของผมนั่น เกี่ยวข้าวมาเป็นผมก็เลยใช้รถรถนะยังบ่ว่างเลย
ใช้รถเปล่า
ครับ ชาวนาเมืองไทยนี่ใจปั้ม เพราะว่าข้าวกิโลละเก้าบาทใช้คนเกี่ยวไม่รู้วันเท่าไหร่
วันละห้าร้อย
โอ้ย เดี๋ยวผมเด้อเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะถ่ายถ่ายแล้วก็ออก ออกช่องเด้อช่องปลาซิวน้อยทีวีถ้าใครอยากดูรูปเจ้าของก็
ปลาซิวน้อย
ไปดูได้ครับผมไปดูได้ ปลาซิวน้อยทีวีเด้อ
ปลาซิวน้อย โอ้ย เราได้โพสต์ลงแล้ว
ชื่อชื่อป้าหยังครับผมนี่
ป้าโอป้าโอจ้ะ
ป้าป้าโอบอกว่านี่นะมามาเกี่ยวรับจ้างบอกหรือว่าเกี่ยวของเจ้าของ
เกี่ยวของตัวเองจ้ะ
เกี่ยวของตัวเองบ่นี่นะ
จ้า
โอ้เป็นชาวนาที่ใจปั้มนะครับตอนนี้นะข้าวนะกิโลละเก้าบาท <laughs> ไม่ต้องคิดถึงมันกำไรขาดทุน เกี่ยวอย่างเดียวเลย ผมเลยยอมเลย
จ้างคนเกี่ยววันละห้าร้อยจ้ะ
แต่ว่าข้าวมันได้ข้าวดีกว่าข้าวใช้รถอ่ะนะ
จ้ะ
แต่ของผมคือผมน่ะเกี่ยวข้าวบ่เป็นครับ ผมก็เลยใช้รถเอาเพราะว่าถึงจะจ้างเพื่อนเกี่ยวเจ้าของก็ต้องเกี่ยวด้วยนะ ยอมครับยอม <laughs> ยอมชาวนาใจปั้ม ครับสวัสดีครับสาวสวยครับ สาวแอลบ่
จ้า
แอลไรแอลไซนี่
บ้านห้วยทรายนี่แหละค่ะ
บ่
มาเด้อมาเกี่ยวข้าว
มาเดินมาเกี่ยวข้าวบ่มันนี่นะรับจ็อบบ่มันนี่นะ
หยุดงานเพิ่นหยุดงานเพิ่นก็เลยมารับ
อ๋อเพิ่นหยุดงานทำงานที่ไหนครับนี่
กรุงเทพค่ะ
อยู่กรุงเทพ แม่นบ่
จ้า
ทำงานเพื่ออยู่กรุงเทพเจ้า
เป็นงานทั่วไปนี่ละ
เองงานทั่วไปบ่ อ๋อ เก่งมากเลยนะครับสาวกรุงเทพ วันนี้ไม่ทึกนึกถึงเรื่องสิวเรื่องฝ้าเลยนะครับ ว่า
ล่มก็มีล่มเนาะมื้อนี้เนาะ
เออ
ล่ม
ได้ค่าแรงวันเท่าไหร่วันนี้น่ะ
ห้าร้อยห้าร้อย
ห้าร้อยโอ้พอดีเลยกันแดดก็ประมาณหลอดละสามร้อยหกสิบนะครับเด้อ
กันแดดเราละสองพัน
เออคุ้มคุ้มคุ้มอย่างนี้ลุยครับผมแต่ว่าเผื่อมันจะหายเนี่ยมันใช้เวลาสองสามอาทิตย์พอดี แต่ข้าวเพิ่นงามขนาดเลยได้ครับนี่ ข้าวเพิ่นงามแล้วก็เต็ม
เอ้ยหามากายแล้วหอมแป้งทุยนี่หอนนะ ใช้น้ำหอมบ่
ผมบอกครับ ก็มีอยู่ครับผม
เออเพิ่นหายนั่นเด้หายโทษต่าง
หายเครื่องสำอางครับผม
มีทุกอย่าง
ครับ
สิได้เกี่ยวข้าวซื้อเครื่องสำอาง
อ่าใช้บริการได้เด้อมีทั้งไอตัวรักษาฝ้าแดดรักษาฝ้าเลือดนะครับ
บำรุงหน้าให้หน้า
เซรั่มครับผม ดูหน้าคนขายครับหน้าคนขายครับ
เออหน้าเราคือไง
อืม
กล่องเท่าไรกล่องเท่าไร
ก็เซรั่มก็มีหลายแบบครับผม
ราคาแพงก็สู้ไม่ไหว
อ๋อไม่ไม่แพงเลยครับ ก็ มันต้องมีหลายชุดเด้อชุดฟื้นฟูหน้าชุดรักษาหน้า คือสวยมันอ้ำเลยแหละ
เดี๋ยวมันอ้ำนี่
อืม รับประกันเลยประมาณ สิบห้าวันนี่ก็คือหน้าฟื้นฟูได้เลย แล้วก็หน้าสวยหน้าใส
สีเหลืองอ่อนๆนะได้อยู่บ่
อย่าเผลอครับ
ยาอันบำรุงร่างกายอันที่อ่อนๆนะของเขาว่ายาเออน้ำมันตับปลา
น้ำมันปลามีครับกระปุกละสองร้อยบาท
โอ้เขายังบ่เอาโอ้
อืม
แล้วละมึนชาเนี่ยมีมีไหม
มาเลยจะเอามาขายนี่นี่ขายอะไรกระปุกอันนี้มาดูนี่
มีอะ มึนชามีไหมทำไมไม่เอามาขายด้วยล่ะ
มีครับมีตอนนี้ก็มี
นี่
แน่มึนชาน่ะ
มึนชาแบบไหน
มึนชาปลายมือเวลาเกี่ยวข้าวเนี่ย
อ๋อปลามือมีสองแบบเด้อครับเด้อ กินน้ำมันรำข้าวก็หายหรือไม่ก็
น้ำมันลำข้าวบ่
น้ำมันรำข้าวหรือว่า
มันเป็นเม็ดใสๆนะบ่
เม็ดใสๆสีขาว
โอ้เคยเคยซื้อกินอยู่
หายไหม
เคยซื้อจากจากทีวี เป็นเป็นกล่องมันมีประมาณแปดกล่อง
อ๋อ ของผมกล่องละสี่ร้อยยี่สิบบาท น้ำมันปลาอย่าลืมเด้อเอาถ้าต้องการใช้ก็แจกเบอร์โทรและอย่าลืมนะครับเด้อถ้าเกิดว่าอยากใช้ อะไรนะ อยากดูลูกของตัวเองนะครับผม
น้ำมันปลานะอยู่ในรถเจ้าก็ได้
มีครับมี
อ่าแน่เขาจะได้เดี๋ยวนี้
อ่า
เดี๋ยวนี้เลยวะ
อันนี้
กล้องเขาเลยจากเขาเลยอันนั้นน่ะราคา
ได้แต่จะพบเจ้าอยู่
ราคาเขาเลยสองสองร้อยเมตรบอก
อ่า
เอาค่อยจะพบเจ้าอยู่ปนกถ้าปนกเคยกินแม่นบอกปนก
มันกี่เมตรเออจะพบเจ้าอยู่เพราะว่าเราหายน้ำมัน พุทธรักษาห้วยทราย
ครับผม
ป้าเอาเงินมาก่อน
อยากรู้ลูกเราเองก็ไปดูนะครับ ช่องปลาซิว
อันนั้นน้องนั่นบอกน้องคู่รุ่นนั่นบอก
ช่องปลาซิวนะช่องไหน
ฮะ
ปลาซิวน้อยทีวีช่องของผม
นั่นบอกคะนั่นน้องคู่น้องคู่รุ่นบอก
เมื่อเช้า แมนครับผม
โอ้คือเห็นแล้ว
เอาเงินป้าเอาเอาเงินให้เจ้า
เอาเงินให้เลย
เอาเงินเลยจ้ะไม่เหินนะนั่นเดี๋ยวนี้นะ
อ๋อ
เงินเงินไปทำมาใหม่
โอ้น้องคู่รุ่นคือเห็นแล้วสนะคือจัก
เจ้าเป็นเพอ ผม
คุณจี๊ดจ้ะคุณจี๊ดซุนได้หันไปจี้น่ะยังไม่ออกแล้ว
ป้านะป้านะเป็นเป็นอันเสาย่มแม่เท่ายีน
บอ แม่เท่ายิน
เออแม่เท่ายีน
แม่เท่าเสียนั่นเนี่ยไม่น่ามีเงินเยอะ
สองร้อยบอกอันนั้นนะ
เออ
น้ำ
ยานั่นน่ะ
สองร้อย
มันปลาลองเด้อ
จ้าจ้า
กินเช้าสองเม็ดแลงสองเม็ด
จ้า
พี่น้องได้บ่สันเงินน่ะยืมแน่ เอามาเฮ้ยได้สั
ได้ได้
กระปุกนึงไม่เป็นกระปุกบอก
เป็นกระปุกครับ
จากเขาก็เอากระปุกนึงสัตว์ค่อยๆกินอยู่อันนี้นะมันเกี่ยวกับอันเป็นโรคไขมันในเส้นเลือดบอก
อ่ามันจะแก้ปวดข้อปวดเข่า น้ำมันปลาบำรุงสายตาแก้ปวดข้อปวดเข่าบำรุงสมอง
ก็จะอันนั้นอีอันมุ่งสมอง
นั่นแหละ
อืม
เพราะว่า
เขาว่าโรคไขมันในเส้นเลือด
อ่าลดไขมันก็ลดได้แต่ไม่เยอะครับผม
เออ เออเออเดี๋ยวเอาเงินไปก่อนเด้อ โรคไขมันในเส้นเลือดเนาะ
โอ้ ถ้าจะเอามาเฮ้อตัวอยู่นี่หรอวะ
ใช่
อ๋อ เอาเอา
แจกเบอร์โทรละเดอยากได้อย่างอื่นก็
เงินที่ได้สามร้อย
เมมไม่ได้ครับผมมันไลน์จะเด้งขึ้นเลยเด้อ
จะจะน่าจะมีอันโอ้จะบ่มีแผ่นพับมาเบิ่ง
แผ่นภาพก็มี
นี่
เดี๋ยวเอาให้เบิ่ง
เอาแผ่นพับมาด้วย
จ้ะ สองสองกระปุก
ทองกระปุก
อ่าเดี๋ยวผมจะแถมกาแฟให้ด้วยกินไหมกาแฟ
อ๋อขอบคุณค่ะกินกิน
อ่าเดี๋ยวจะแถมกาแฟให้คนละซอง
จ้า
Deep within, here we go. But somehow I'm caught in the middle. Is this the end before we've even begun? Should I work against the flow? A drop in the ocean so endless. Reaching for our moments miles above. I just need one. Diving in to all this endless space. Fall.